สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับจากช่วงค่ำคืนของวันที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่กลุ่มรีเดมนั้นเนี่ยนะครับได้ไปก่อความวุ่นวายบริเวณหน้าศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นก็ได้ควบคุมตัว ผู้ที่ก่อเหตุจำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับดำเนินการ ส่งฟ้องนะครับ และจนกระทั่งเมื่อวันที่สามพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยนะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าพนักงานสอบสวนสน.พหลโยธินยื่นคำร้องฝากขังและศาลเนี่ยก็อนุญาตให้ฝากขังนาย รอซีกิน นิยมเดชาอายุ ยี่สิบ ปีและนางสาวหทัยรัตน์แก้วศรีครามอายุ ยี่สิบ ปีผู้ต้องหาที่หนึ่งสองคดีชุมนุมร่วมกันกับกลุ่มรีเดมหน้าศาลอาญาผู้ต้องหาทั้งสองยื่นคำร้องขอประกันตัวศาลพิเคราะห์เนี่ยคุณผู้ชมเห็นแล้วว่าหากอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาทั้งสองเนี่ย ก็จะมีเหตุอันควรเชื่อว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีจึงไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวให้ยกคำร้องนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานด้วยว่าที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางพนักงานสอบสวนสน.พหลโยธินก็ไปยื่นคำร้องขอให้ศาลตรวจสอบการจับกุมหนึ่งในเยาวชนที่ร่วมชุมนุมกับกลุ่มรีเดมศาลได้ทำการไต่สวนตามที่พนักงานสอบสวนสน.พหลโยธินผู้ร้องขอเนี่ยมีคำสั่งว่าให้ออกหมายควบคุมเว้นแต่มีประกันต่อมาเนี่ยผู้ปกครองได้ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาศาลพิจารณาแล้วมีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาโดยให้ทำสัญญาประกันวางเงินหลักประกันเนี่ย หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ศาลได้พิเคราะห์เห็นแล้วว่าคดีนี้ผู้ต้องหาถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดหลายข้อหาจึงเห็นควรเรียกหลักประกันเพื่อป้องกันไม่ให้หลบหนีเนื่องจากขณะนี้เป็นช่วงระบาดของโควิด สิบเก้า หากควบคุมผู้ต้องหาอาจได้รับเชื้อจึงเห็นสมควรปล่อยตัวชั่วคราวแต่ให้เรียกหลักประกันวันนี้เนี่ยผู้ต้องหานำเงินมาเพียง สองพัน บาทจึงให้วางประกันส่วนที่เหลือเนี่ยให้วางภายใน สิบห้า วันนับตั้งแต่วันที่ สาม พฤษภาคมนะครับโดยให้วางส่วนที่เหลือถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากนำเงินมาวางครบให้ใช้สัญญานี้เป็นสัญญาประกันต่อไปและนัดรายงานตัวเนี่ยวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดโมงครึ่งนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับหลังจากที่สำนักงานศาลยุติธรรม มีการเผยแพร่ แถลงการหลังกรณีผู้ชุมนุมเนี่ยนะครับไปดำเนินการ บริเวณหน้าศาลแล้วก็บอกว่าเป็นกระบวนการในการที่ไปกดดันเนี่ยนะฮะ ให้ศาลนั้นเนี่ยตัดสินพิเคราะห์พิจารณา คดีความต่างๆเนี่ยเพื่อให้เป็นไปตามในสิ่งที่ตัวเองต้องการคุณผู้ชมแล้วก็ไม่ได้เป็นการ แสดงความคิดเห็นทางวิชาการหรือมุ่งให้ก่อเกิดความสร้างสรรค์และพัฒนาการบังคับใช้กฎหมายในประเทศพฤติกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยในวันที่สอง พฤษภาคมนั้นเนี่ยก็มีบุคคลเนี่ยไปใช้ความรุนแรงขว้างปาสิ่งของใช้เครื่องมือยิงวัตถุเข้าไปในอาคารศาลการใช้วัตถุระเบิดการใช้ดอกไม้เพลิงจนเกิดความเสียหายรุนแรงและไม่สงบขึ้นแน่นอนครับว่ากลุ่มบุคคลเหล่านี้ใครที่ถูกจับกุมได้จะต้องถูกดำเนินคดีกันต่อไปอย่างแน่นอนแล้วก็เนี่ยแหละล่าสุดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมอย่างที่บอกเชือดไปแล้วสองราย สองรายเนี่ยนะฮะไปป่วนหน้าศาล คนหนึ่งเนี่ยเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งเป็นผู้ชายอายุเนี่ยแค่ยี่สิบปีเท่านั้นนะครับแต่ไปก่อเหตุไปกระทำสิ่งที่ไม่เหมาะสมสิ่งที่ไม่สมควรแล้วท้ายที่สุดเนี่ยศาลก็ไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะครับนั่นก็คือหมายความว่า ทั้งสองคนก็จะต้องอยู่ในเรือนจำนี่เป็นการดำเนินการในขั้นต้นนะครับคุณผู้ชมครับไม่ให้ประกันสองผู้ต้องหาป่วนหน้าศาล นะฮะเหตุผลชัดเจนว่าวันว่าจะหลบหนีดูกันต่อครับยังมีผู้ที่ไปก่อเหตุในวันนั้นอีกหลายคนเลยทีเดียวต้องรอดูฝีมือของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการที่จะติดตามตัวมาดำเนินคดีกันต่อไปเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างกับบุคคลอื่นต่อไปนะครับที่ไปกระทำ ต่อศาลแล้วก็ ไปกระทำเนี่ยนะครับเป็นการกระทำที่เรียกว่าไม่เหมาะสมอย่างยิ่งครับ